ปีครับ
ถูก
แต่ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเออมากลางป่ากลางเขา
ไม่กลัวค่ะทำไมหนูต้องกลัวด้วยอ่ะชีวิตหนูว่าตั้งแต่เล็กจนโตหนูก็อยู่คนเดียวค่ะหนูชื่อว่าดำดงจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่โสดมากบ้านหนูอยู่อยุธยานะคะแล้วหนูจะบอกเลยว่าอยุธยาปทุมหนูมาประจำหนูมานะจนจำเส้นทางได้แล้วพี่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าหนูไม่กลัวเลยหนูเนี่ยอยู่คนเดียวเป็นคนโสดคนเดียวและใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้ค่ะจบ
มึงคุยกับกูปะเนี่ย
ก็บอกให้พี่ฟังไปวัดหนูนั่นน่ะ
อ๋อบอกเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าเราคุยกันมาพักแล้วคุณผู้หญิงผมอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นนะครับคุณผู้หญิง
ใช่ ทำไมต้องมารู้จักให้มากขึ้นล่ะคะไอตัวขน
คุณจะว่าผมเช่นไรแล้วแต่ครับผมไม่ได้รังเกียจอะไรคุณหรอกแต่ว่าผมอยากคุณรู้จักมากขึ้น
แต่หนูเกลียด
ผมอยากจะเห็นหน้าคุณได้ไหมครับคุณผู้หญิง
ไม่ให้เห็น
หันหน้ามาได้ไหม
เดี๋ยวก็ฟาด
จริงๆนะผมอยากรู้จักคุณจริงๆนะคุณผู้หญิง
เฮ้ย ออกไปห่างไกลหน้าปะ
กูคันอะไรวะเนี่ย
เก็บสตังค์ก่อนเดี๋ยวมันขโมยเนาะ เก็บก็ตังค์ก่อน
กูคันอะไรวะเนี่ย เป็นอะไรของกูวะ
พี่ ไอ้นี่มันคันไอ้นี่มันคันพี่พี่พี่สัญญาไหมว่าถ้าหาว่าหนูเนี่ยหันไปแล้วพี่แลกไลน์กับหนูเลย
ขา อ๋อไม่เป็นไรครับผมมี
เป็นแฟนกัน
ผมมีที่ก้นแล้วครับลาย
อันนั้นตูดมึงแตก
แล้วรู้ได้ไงว่าตัวกูแตก
ตูดมันแตก ตอนที่มันแต่งตัวเอ็งจี้อะหนูเห็นทุกวันน่ะ หนูพูดจริง เวลามันใส่กางเกงในแล้วตูดข้างขวามันแลบมาแล้วตูดมันก็แตกจริง ตูดมันแตกจริง
มึงพูดขนาดนี้กูก็ไม่ปฏิเสธแล้วล่ะ เออคุณครับแต่ว่าผมอยากเห็นหน้าคุณหันหน้ามาได้ไหม
ได้เลยได้เลยพี่นับหนึ่งถึงสามเป็นไหม
ได้ค่ะ
พี่นับหนึ่งสองสิ
หนึ่ง
สาม
เอ้ยเอาเอ้ย ตอนนี้ ดูที่ว่าคืนนี้
มึงก็ตามมาสิ มึงก็ตามมาสิ
นางสาวดำดง
มึงก็ตามมาสิ
จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงหรือไม่ เอาเฮ้ย อี
เออเออ
เออตาย
มึงเป็นไรอ่ะ
ใครเป็นคนทำ
หล่อลื่น
ใครทำมึง
ไม่
ฝ่าบาทนี่อีอีเนี่ยตามผมฉันมาเพคะ
คนนี้ไม่ได้เมานะเนี่ย
ไม่ได้เมาแต่โง่ไง
อุ้ย ผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะรู้จักไหมเนี่ยไปด้วยกันป่ะ
คือเรื่องเรื่องไปตามหาพานทองแต่เจอผู้หญิงคนหนึ่งไล่ปั้มมานี่สวยกับนางฟ้าเลยฟาบาท
เนี่ย
เจ้ากระหม่อมทำผัว
คนนี้เหรอ
อ่ะ
จริงเหรอ
ครับ
จริงๆ
ให้ในแฉะไปคุย
รับรางวัลด้วยจ้ะ
ในแฉะแฉะมาคุยก่อน
รับรางวัลด้วย
ครับ
ใครวะ
เนี่ยมันไล่ปั้มกูมามึงไปจัดการนี่ขนาดกูเป็นกระเทยมันยังไล่ปั้มกูมาเลยกูไม่ชอบผู้หญิง
อุ้ย น้องหลังน้องหลัง
มึงเอาที่มึงจัดการดิ
นุ่น
น้องหลัง
ไปรับรางวัลรับรางวัล
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เขาสวยมากเลยนะ
เป็นรางวัลครับเด็กวัดเสียงแหวนด้วยนะครับ
นุ่นไปรับรางวัล
นี่ขอบคุณค่ะ
ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ
ขอบคุณครับ
ไม่เท้า
สวัสดีครับคุณ
ขอบคุณครับ
ไปเข้าไปคุยเขา
ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อคนค่ะ
วะ ชื่อคน คนดีๆนะระวังเหล้าตกก้น
พี่อย่ามาหมกมุ่นค่ะเขาไม่กินแอลกอฮอล์กันค่ะตอนนี้
ครับ
เอาจริงมันสวยจริงเข้าไปคุยมันดิมันสวย
จริงป่ะ
เออ
กูจัดการเองน้องคนเนี้ย
เป็นไงบ้างเธอ
มันไม่บอกกู แล้วเรารอรอรับรางวัลกัน
ขอบคุณครับ
รอรับรางวัลกันก่อนเว้ยพวกเราเว้ยเดี๋ยวค่อยเล่นเว้ย ลิเกนะมันเรื่องรอง
ครับ หมดเลยหมดเลยหมดเลย
หมดเลยเหรอ
หมดเลยหมดเลย เขาเรียกทั้งหมดเลย
อืม อ่าหมดเลยก็ข้างหลังมาให้หมดเลย
หมายถึงว่าข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ลิเก
พอจะลืมอยู่แล้ว
เขาบอกทั้งหมดทั้งหมด
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับ
ครับขอบคุณครับ
หัดฟังฟังมั่ง ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อ้าวเดี๋ยวมี
นะคะพี่
มาฝั่งนี้บ้างนะฝั่งนี้บ้าง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่น้ำค้างนะครับ ขอใช้ไข่ครับ
หยุดหยุด
ค่ะขอบคุณค่ะ
หยุด
อย่าไปทำเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอให้เฮงรวยๆนะคะ
เฮ้ย
ทำผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ใช่ มึงอะชื่อ
มึงเห็นอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มอง เก็บไว้ดีๆดิ
อะไร
เอาไปเก็บไว้ดีๆไปหนีบไว้ตรงไหนก็ได้
ขอฝากให้ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนีบตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ย
อะไรขอขอฟังขอขอเอาน้ำให้ขอฟังให้ทุกคน
เก็บไว้ไหนอ่ะ เอานะ
เอามารับรางวัล
ใครบ้าง
พี่พี่เต๋าพี่บาสสอนรามไอเบล
เอาทำไมมึงไม่เรียกกูเพื่อนเบลอ่ะ
ทำไมกูต้องเรียกมึงอะไปพี่พี่บาส พี่เต๋า สอนรามไอเบล รับรางวัลขอหน่อย
อันนี้ของใครอ่ะ
เกลียดหน้ามึงอะ
ของใครนะฮะ
ไอเบล
ของไอ้เบล ไอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เบลมาด้านนี้ด้วย
ไปโน่น
ขอบคุณครับ
อ่าด้านนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับ
โน่นโน่น
อันนี้ก็ได้ครับ
ฮะ
โน่นโน่นสอนรามรับรางวัลโน่น
นู่นนู่น นู่น
พ่อพี่อ่ะ
ครับ
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่ตายเพราะอะไรหรอก
เพราะอะไร
หนูฆ่าตาย
ได้ครับ
ระวังตัวไว้ให้ดี
โทษนะครับขอโทษนะ ได้ครับ
ตะป๊อกเลยนะตะป๊อกนะแล้วกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับในด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเวลานิดนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ๊ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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  เว้ย
ขอบคุณนะครับ
เขาให้มา
ลูกโป่ง
ไอ้ห่าเอาอะ
ลูกโป่ง
มึงเล่นเร็วของมึงเนี่ยมึงก็เล่นมึงเล่นเลย
นี่นะครับ
อ่ะเรียกแล้วว่าศรราม
ขอบคุณนะครับ
พี่บาส พี่เต๋าแล้วกูใคร
เพื่อนเบล
เพื่อนนะเพื่อนเบลนะ
ขอบคุณครับ
หูมึงเอามึงคล้องคอกูทำไม
เอามึงตบใคร ตบใคร
ขอโทษ
เวลาเวลาพวกมึงไลฟ์สดแต่งหน้ากันมึงเคยเจอคอมเมนต์นี้ไหม
แล้วนะครับ
อะไร
พี่คะ งูเขียวสีอะไรคะ แม่กูอยากจะล้วงมือก็ไม่โทรศัพท์ไปตบแม่ง
เขาก็สงสัยไง
ครับ
เขาไม่เคยเห็น
รู้จักเปล่า
ใคร
เต๋าเต๋า
เนี่ย
ไม่รู้จักไฟฟ้ามาไล่ปั้มหมุนกันมา
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณผู้หญิงมี มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
มีค่ะ
ถ้ามีธุระถ้างั้น รบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ค่ะได้
อืม
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย ใครเอางูมาวะ ไปดูก่อนใต้ดิ พี่
อืม
พี่เห็นหนูไหม
นั่งดีๆมอไซค์มา
เกี่ยวอะไรกับมอไซค์ล่ะ
หมายมันไม่ข้ามน้ำมันหรอก
เออ
เดี๋ยวบิดเข้ามาชน
พี่
เหี้ย
โอ้โหหล่อมากเราพูดจริง
พี่พี่ไม่ชินเท่าไหร่นะ พี่ไม่เคยคุยกับใครผ่านทวิตฮะ
พี่ หล่อมาก
ใคร
โอ้ยคนชุดสีน้ำเงิน
คนนู้นเหรอ
ใช่ อุ้ยเธอเขาหล่อมาก
ลุก ใครอ่ะ
เขาหล่อจริงเหรอพูดจริงนะ
นี่คุยกับใครเนี่ย
หนูคุยกับน้องสาวดูนะ
คุยกับน้องสาว
น้องสาวจะอยู่ใต้นี้นะคะ
อ๋อที่กูเขินเมื่อกี้นี่กูเขินน้องสาวมันเหรอ น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าน้อง คลองหนึ่ง
น้องหนึ่ง
อะไร ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเขาไม่ได้คุยกับเอง ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องชายฮะ
น้องชายชื่ออะไร
น้องงูเขียว
กูขนาดตัวแค่นั้นยังปิดมิดเลยอ่ะ
เฮ้ย กลัวไหมเนี่ย
ขอโทษ
หัวหน้าไอ้นุ่มมันกลัวงูเขียวเขา
ไป ไม่ได้ปะ
งูงูเขียวสีอะไรคะ
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะหันหันหน้าไปให้เธอเชยชมหน้าเอาไหม
หันหน้ามาคุยกันครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรานับก่อน เราเป็นลูกครึ่งเดี๋ยวจะนับแบบ one two three one two three four five six seven eight โอเค
เอาแล้ว
หนึ่งเท่ากับ
เขาเอาขี้มาให้มึงกินแล้ว ไม่ใช่เค้กเค้ก ององ
นะ เค้กเค้กอะไรรูปร่างเหมือนน้องงูเขียวเลยวะ
ไม่ใช่
เนซุโกะ
ององ
โอ้โอ้โอ้
แน่นะ
รู้จักเปล่าโอ้โอ้
ไม่เคยไม่เคยดูโทรทัศน์ โอ้โหไหนอะ
ฟังแต่วิทยุมั้ง
One two three one
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
one one
กูไม่อยู่กับมึงหรอก
ไปสิ มึงจะมายืนอยู่ทำไม ไป กูก็พูดดีๆกับมึงเนี่ยก็ไปสิ
ก็ไป เออกูก็ไม่อยู่มึงอยู่แล้ว
ไปตรงไหน
รำคาญ
กูก็รำคาญมึงค่ะเขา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 
ไม่ได้ชอบขี้หน้ามึงเลยค่ะ
กูก็เกลียดหน้ามึงค่ะเขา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  ไป ไปซะ เห็นมัม กูยังไม่ทันได้ถามเลยเขาพูดแล้ว
อะไรคือเห็นหม่ำ
มันเห็นมันเออ มันมันเห็นมัมจริงนะ
เหรอ คุยกับผมปะเนี่ย
เนี่ยกางเกงอ่ะ
คุยใคร
กูพูดกับมึง
คุยกับใครเนี่ย
นี่นี่นี่กางเกงอ่ะทุกคนกางเกงเล่นมาเป็นเดือนแล้วมันไม่ได้ซักเลยเดี๋ยวพูดเรื่องจริงนะ มันไม่ได้ซักก็จริงๆเดี๋ยวพูดเรื่องจริงมันใส่จนมันในนี่แล้วเออ เข็นไหม
อะไรคือเข็นไหม
ไปสิมึงก็ไปตั้งทีดิ
คู่แข่งกับเขาทราย
เขาคือ
เขา
เขาเมา เขาเมา
เออเออ
อ่ามีมีมีอะไรอีก
เอาอีกแหละมึงก็อยากให้กูคิดแท้เดี๋ยวกูคิดก่อนเพราะว่าถ้ากูยืนอยู่เฉยๆกูจะคิดไม่ออกแต่ถ้ากูเดินปุ๊บเนี่ยกูจะคิดออกทันทีเลยนะ
อะไรอะไร อ่าอะไรอะไร อ่า อ่าเออ
อะไรดีนะอะไรดีนะอะไรดี ไปซะไอ้กระปั๊มโดก
อะไรคือกระปั๊มดอก พี่ผมไหว้พี่
กูพูดอะเอาจริงๆป่ะที่กูพูดออกไปอะบางทีกูยังผวนไม่ทันเขาเลย ไอ้กูพูดเรื่องจริงนะ
อ่าขออีกคำหนึ่ง
โอ้โหมึงนี่เราลือเราลือดา อะไรดีนะอะไรดีนะ ไอ้ อะไรดีนะเดี๋ยวคิดก่อนนะทุกคน
เยี่ยว
นั่นไงกูบอกแล้ว นั่นไง ดีนะที่กูแอบเปิดไมค์อ่ะ นี่ไงกระซิบมึงนี่ไง นี่และแล้ววันนี้ความจริงทุกสิ่งอย่างมันก็ถูกเปิดเผย
อะไร
นี่แหละไอ้ตัวกระซิบ
มึงพูดอะไรของมึง
นี่แหละเจ้าของกระปั๊มดก นี่เลย โอ้ย
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี เอาเถอะดีนะมือกูนิ่งกูรู้แล้วใครกระซิบมึง
เขาไม่ได้กระซิบ
ยังไม่ได้กระซิบเลย
อ๋อเหรอ
กระซิบนี่ก็ต้องได้ยิน
เอออ๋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 อ
กูไม่เห็นได้ยินเลย
ไหวไหวตายแล้วขออีกคำหนึ่ง
ตายหลุด
เอ๊ะไอหอกถลำ
ทำตลอด
กูได้ยินนี่น้องมึงเห็นเขาน่ากินข้าวกับมึงหิวป่ะ
ไอ้ตายหลุด
ไปไอไอแพ้
ไอ้แขเป็นไผ่
ไผ่เป็นแผล
เออรู้แล้ว
ทำไมก็ ทำไมก็หัวไวกันจังวะ
กูไปนะ
ตายหลุดตายหลุดไอ้ตายหลุด
สายหลุด
ตูดลาย
อ๋อเขาบอกเขาว่าตูดลาย
สอนราม
ใครเรียก
เอาตีมึงก็พูดเลยมึงก็พูดเลย
เอ้ กูกูกูจะพูดแล้ว
เออ
เออ
อ่ะไปนะมึงหิวไหมมึงหิวกินข้าวอ่ะหิวไหม
ก็ ก็หิวอยู่นะพูดถึง
เออกูไปแล้วนะอีหิวเป็นสี
เออเป็นสิวเป็นสิว
<laughs> เออดีงี้ไม่กล้าผวนกลัว
ของใคร
เวนนี่
ของใคร
เอาแค่คำหลังพอ
คุณคะ <laughs> คุณคะ
คุณหันหน้ามาคุยเถอะครับ
เจอคำผวนไปเราช็อตเลย <coughs> นับนับ one two three four one two สองและสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
สองและสาม
ตัวอะไรอ่ะ
สองและสองมาดิมาดิ
อย่า ตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
อย่า
เอา
อย่าเข้ามา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ใครเนี่ย
ซึบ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 
ไอ้เปียก คุณสอนรามไปไหนแล้วเนี่ยอย่าเอ้ย
เฮ้ย
ออกไป
เอาแล้ว
เนี่ย
เอ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ย
เอ้าของใครอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
มั่วเลยนั้นด้วยเปล่า
ไม่ใช่
ใครเนี่ย
ของเราเป็นคน
ตกใจหมดเลยเนี่ยมาวิ่งไล่ได้ไงเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาตกใจตกใจอะ
ไม่รู้จักกัน
รู้จัก
เธอเป็นใคร
เป็นเนื้อคู่ของเธอ
เออเหอะเนื้อคู่อะไรรูปร่างแบบนี้
เออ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 
รูปร่างอย่างก็ปลาช่อนลุยสวน
เออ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 
อยู่ดีมาบอกเป็นเนื้อคู่ได้ไงอ่ะ
เอออะไรมั่วเปล่าเนี่ย
พูดจริง
พูดจริงได้ไง
มันจะจริงได้ยังไงเราจะให้เชื่อ
หนูพูดจริง
ไหนเล่ามาซิว่ามันเป็นยังไงอยู่ดีมาบอกเป็นเนื้อคู่
หนูชื่อดำดงนะหนูพูดจริงหนูเป็นคนที่สวยมากเลยในความเป็นจริงอ่ะ
เป็นผู้หยงผู้หญิงอย่ามาเล่นอันนี้เลยวะ
แล้วสัก ทำไมอ่ะ
ถือไว้แล้วไม่ดี
พี่ แล้วหนูก็เป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตปกติเลยนะแล้วสักวันหนึ่งหนูไปเที่ยวเรือ หนูไปเที่ยวเรือหนูไปลงเรือจ้ะหนูไปลงเรือแล้วด้วยความสวยของหนูอะจ้ะ
เรืออะไรอะ เรือ
หนูแบบก็โดนพี่สาวหนูอะ ถีบตกเรือ
ว้าย เขาถีบหน้าเลยป่ะ
ไม่ได้ถีบหน้า
อ๋อ
ขาคู่
เขาถีบเขาถีบหนู
ถีบหนูลงเรือ
เขาถีบหนูถีบหนูตกลงไปมหาสมุทรแปซิฟิก
ลงน้ำ โหเรียนยากซะด้วยเรียนซิฟิก
ไปไป
จริงหนูลงไป
จริงๆไม่ได้แปซิฟิกหรอกตกเนี่ยที่คลองหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่
ตกน้ำคลองเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ แล้วหนูก็ตกลงไปพี่รู้ไหมว่าใต้นั้นมีอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่ามีปลา
ไม่ใช่หนูผ่านปลานิโม่ด้วยนะหนูเห็นปลานิโม่อยู่ใต้น้ำด้วย
ปลาการ์ตูนน่ะเหรอ
ตัวการ์ตูนน่ะมันเหมือนในการ์ตูนเลย
อยู่แถวนั้นนะปลาการ์ตูนนั่นไงตัวจริงตัวจริงน่ารักไหมอ่ะ
มี น่ารักมากตัวโต
เฮ้ย
อยากเจอปลา
เฮ้ย
หนูจริง
การ์ตูน
มึงขอเบอร์มาแล้วไปโทรคุยกันสองคนไป
กูอยากเจอปลาการ์ตูน
มึงเชื่อเนี่ยกูไม่เชื่อตั้งแต่แปซิฟิกแล้ว
ดู enjoy จังเลย
ฟังกูเล่าจบขมิบปากไป
มึงเล่านานไปคอแห้งเปล่า
คอแห้งไง
เออกินน้ำบ้างไอ้นี่ไม่ได้เล่าเนี่ยแต่แดกแต่พืชเลย เงียบเงียบเงียบอย่าว่าเขาเลยเขาแห้ง
บอกมันค่อยๆเดี๋ยวจุกเป็นห่วง
ต้มร้อนๆมา
แล้วทีนะพี่ใต้นั้นนะมีถ้ำพญานาคราชอยู่
ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกมีถ้ำพญานาค
มีถ้ำพญานาคอยู่อ่ะ
โอ้
แล้วหนูตกลงไปแล้วพญานาคเขาพูดว่า อ้าวนางฟ้าตกมาจากสวรรค์
ตายนางฟ้าตกมาจากสวรรค์ว่าเขาว่างั้นแก
ควันหัวของหนูเองเนี่ย
<laughs> ขอชมเลย
แล้วทีเนี้ยหนูแบบ
<laughs> น่ารัก
หนูก็ลุยลินไง
เออเลย
หนูก็หนูก็เกือบจะสิ้นชีวาว่า
อ๋อเพราะว่าเราตกน้ำไป
ใช่ถูก
ไม่มีอากาศหายใจด้วย
ไม่มีเลยพี่หนูก็แบบ
นอน
เหมือนนางเงือกอะเหมือนนางเงือก
ก็จะ นางเงือก
ใช่
นางเงือก
ใช่แล้วทีนี้แล้วทีนี้เขาก็เลยเรียกรถโรงพยาบาลมาให้หนู
เออ
แล้วก็มาปั๊มหัวใจหนูฟื้นขึ้นมา
เรียกรถโรงพยาบาล
เพราะ อยู่ใต้น้ำรถโรงพยาบาลสีแดง
จริงปะ ว้ายเป็นรถโรงพยาบาลหรือว่าเรือโรงพยาบาล
รถโรงพยาบาลสีแดง
จริงมั้ยน่ะ
จะเป็นพี่บอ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 
แล้วสั่งไอติมกินไหม
เนี่ยฮะไม่ใช่ติมบอ
นี่รถโรงพยาบาลทุกตีแล้ววิ่งใต้น้ำ ไม่ถือหรอกนี่อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ไม่ถือไม่ถือ
ยังไม่ส่างอีกเหรอ
โอ้ยาก
กูอยากจะรู้ว่าที่นี่คนแน่นมากเลยนะ
เออ
บัตร วี ไอ พี เต็มแล้วก็ walk in เต็มใช่ไหมแต่ฝั่งนู้นเนี่ยราคาเท่าไหร่กูเห็นมันเพิ่มเรื่อยเลยนะ
อืม อันนั้นบัตรฟรี
เอาบัตรฟรี
บัตรฟรี
นี่
ฟรีฟรีแต่ไกล
ฟื้นมา
แถมไม่ได้กินอะไรด้วยสมน้ำหน้า
ไอเวนมึงจะไป
มาช้าเองแค่นี้แหละ
สั่งไลน์แมนแล้ว
กูเกี่ยวกาดอะไรเนี่ย
สั่งไลน์แมนมาแล้ว
สั่งอะไรแม่
ไปโกรธอะไรเขา
พี่เพราะที่นี้เขาบอกให้หนูมาตามหาเนื้อคู่เดี๋ยวเจอชายคนไหนโดนตัวหนูไม่คันคนนั้นก็เป็นเนื้อคู่หนูเลย
อ่า เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เขาโดนตัวพระองค์ท่านไม่คันนะ
พูด คันนิดนึง
พูดไปเถอะ
แล้วทำไมไม่เกาอ่ะ
คัน
เนี่ย
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
มันจะเชื่อได้ยังไงที่ท่านเล่ามาเนี่ยฮะมันจริงหรือว่าไม่จริงก็ไม่รู้เอาแบบนี้รู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
เราจะ จริง รู้จัก
ถ้ารู้จักเธอไปหาพานทองมาให้ฉันแล้วกันใช้เวลาสามวันถ้าหามาได้ในฉันสอนสิงห์เนี่ยจะยอมแต่งงานด้วยเลย
อาจารย์เขียนสัญญาด้วยจากพูดอ่ะ
โอ้ยสัญญาอะไรไม่ต้องเขียนหรอก
เขียนจ้ะ
ฉันเป็นเจ้าจะพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
ไม่จ้ะ
ไม่ต้องเขียน
ไม่จ้ะ
ไม่เขียน
อ้าว แล้วถ้าเกิดเขาไม่เขียนอ่ะ
เมื่อกูก็ไม่ไปไง
ไม่เขียนก็ไม่ไป
กูไม่ไปเลย
ได้เลย ก็เลยอยากจะเดินไปแบบ
อะไร
อะไรเกิดว่าเราไม่ยอมเขียนตามนี้มันก็ไม่ยอมไปใช่ไหมล่ะเอ๊ะแล้วยอมเขียนไว้ก่อนเอ๊ะหลังจากแล้วเนี่ยผมนี้ก็ยังมาแล้วสัญญาเลยว่าเราเราล่ามสัญญาไงทีหลังค่อยฉีกสัญญามันทิ้งไงตามนั้นเลยพาไป
ที่พูดมาก็มีเหตุผล
โอ้ย คนพูดเองยังไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว
เอาเขียนสัญญา
เขียนก็ได้งั้นให้แฉะเขียนเลยแล้วกัน
อุ้ย พี่
พร้อมไหม เหลาไปปากกาหน่อย
พูด อืม
เฮ้ย ถ้ามัน หมูยอไปได้
<laughs>
ดีๆปวดจะทำ
ไม่ใช่ส้มตำ อ่ะ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดภายในสามวันถ้าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย ลงนามสอนสิงห์ติดลม
อาจารย์ขอหนุมานเชิญธงครับ
ไม่ได้มาสักน้ำมัน
จิ้มกัน
จานเลิกสักไปนานแล้วลูก
อ่านดูซิพอใจไหมน่ะ
ไปแล้ว
นี่อะไรวะ
ทำอะไร
ประทับตา
วะ
รีบไปแล้วรีบมาสามวันนะ เร็ว
ดูที่ว่า น้องดำดงจะหาพานทอง มาได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ